สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำ Utility ที่มีมากับ Windows สิบ นั่นก็คือคำสั่ง sfc นะครับ Utility ตัวนี้เป็น Utility ที่ใช้ในการตรวจสอบ System File แล้วก็ทำการซ่อมแซม System File ให้กลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิม เวลาเราใช้คอมพิวเตอร์ไปนานๆ อาจจะมีแฮงบ้าง ค้างบ้าง มี Blue Screen บ้าง หรือบางครั้งใช้อยู่ดีๆ ไฟดับ ระบบไฟล์ของ Windows ก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันฟ้อง Error อะไรที่แปลกๆเข้ามานะครับ แนะนำให้ใช้คำสั่ง sfc เพื่อที่จะให้คอมพิวเตอร์ของเราทำการตรวจสอบแล้วก็ซ่อมแซมไฟล์ที่มีปัญหา ซึ่งจะทำให้คอมพิวเตอร์ของเรากลับมาทำงานได้เป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ sfc ย่อมาจาก System File Checker นะครับ ส่วน Scan Now ก็คือให้สแกนทันที วิธีการใช้คำสั่งนี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่โหมด DOS จึงจะสามารถทำงานได้ แต่ว่าต้องเป็นโหมด DOS ที่อยู่ในฐานะแอดมินเท่านั้นนะครับ หรือจะใช้ Windows PowerShell ก็ได้เหมือนกันนะครับ Windows PowerShell ก็คือตัวนี้นะครับ ต้องเป็นตัวมีวงเล็บแอดมินนะครับ จึงจะสามารถทำงานได้ โหมด DOS เนี่ยให้เราคลิกขวาแล้วก็เลือก Run as admin เอานะครับ search หาคำว่า command นะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปเลยนะครับ ลักษณะนี้จะเป็นการทำงานในฐานะ user นะครับ ถ้าเราใช้คำสั่ง sfc วรรค slash scannow เนี่ย มันจะไม่สามารถทำงานได้ เดี๋ยวลองพิมพ์ดูนะครับ พิมพ์คำสั่งเสร็จก็ enter นะครับ ปรากฏว่าคอมก็แจ้งเตือนว่า you must be an administrator ก็คือคุณต้องเป็นแอดมินเท่านั้นจึงจะสามารถใช้คำสั่งนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับตัวนี้ขยับไว้ดูก่อนนะครับ ขยับไว้เปรียบเทียบกันนะครับ ทีนี้ผมคลิกขวาแล้วก็เลือก Run as administrator มันก็จะขึ้นหน้าจอดำๆมาอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ จะเห็นความแตกต่างของโปรแกรมด้านบนก็คือตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น administrator ตามด้วยคำว่า command prompt นะครับ ส่วนตัวที่ไม่สามารถทำงานได้เนี่ย มีแต่คำว่า command prompt อย่างเดียว ทีนี้ผมก็จะพิมพ์คำสั่งเดิมนะครับ sfc เคาะวรรคหนึ่งครั้ง slash scannow เสร็จแล้วก็ enter นะครับ โปรแกรมก็จะทำการตรวจสอบ System File จนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะรายงานผลให้เราทราบ ตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับ ตอนนี้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ก็สแกน System File เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ ถ้ามีความผิดปกติเนี่ยโปรแกรมก็จะแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ซ่อมแซมไฟล์ที่ผิดปกติให้เรานะครับ พร้อมทั้งระบุตำแหน่งที่เก็บไฟล์ log ไว้ให้เราดูด้วยนะครับ ไฟล์ log ก็คือไฟล์ที่เก็บรายละเอียดว่ามีอะไรบ้างที่ผิดปกติอยู่ใน C Windows แล้วก็ log cbs แล้วก็ log file ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ที่เก็บข้อมูลการสแกน แล้วก็ซ่อมแซมไฟล์ System ของเรานะครับ แต่สำหรับเครื่องนี้ไม่พบความผิดปกติ ถ้าเราเจอว่าในระบบของเรามีไฟล์ที่มีความผิดปกติ ผมแนะนำให้ทำการสแกนซ้ำอีกรอบ หลังจากที่สแกนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ให้เราทำการรีสตาร์ทหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ทดลองใช้ดูนะครับ ถ้าใช้แล้วยังมีปัญหาอีก เดี๋ยวมีอีกคำสั่งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครใช้คำสั่ง sfc วรรค slash scannow แล้ว โปรแกรมแจ้งเตือนว่าไม่สามารถที่จะใช้คำสั่งนี้ได้นะครับ แนะนำให้เข้าไปใช้คำสั่งนี้ที่ Safe Mode นะครับ ให้เราคลิกขวาตรงนี้นะครับ คลิกขวาตรง Start Menu เสร็จแล้วก็เลือก Run ให้พิมพ์คำว่า msconfig นะครับ msconfig เสร็จแล้วก็คลิกที่คำว่าโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ boot ติ๊กถูกตรงคำว่า Safe Boot นะครับ เสร็จแล้วก็เลือก minimal นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือก Restart คอมพิวเตอร์ของเราจะ Restart เสร็จแล้วก็เข้าไป Safe Mode อัตโนมัติเลยนะครับ ตอนนี้คอมของเราก็อยู่ใน Safe Mode แล้วนะครับ ที่มุมทั้ง สี่ มุมก็จะมีคำว่า Safe Mode เราก็เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Command Prompt ในฐานะ Admin นะครับ อันนี้มันโชว์อยู่แล้วก็คลิกขวา เลือก Run as Administrator นะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์คำสั่ง sfc วรรค slash scannow เสร็จแล้วก็ enter เหมือนเดิม อันนี้ก็คือในกรณีที่ไม่สามารถใช้คำสั่ง sfc วรรค slash scannow บน Windows ปกติได้นะครับ ทางนี้ก็เพราะว่าถ้าเราเข้ามาใน Safe Mode เนี่ย มันจะเป็นการปิดการทำงานหลาย ๆ อย่าง รวมทั้งโปรแกรมต่าง ๆ ที่เราติดตั้งเพิ่มเติมภายหลังด้วยนะครับสำหรับคลิปเกี่ยวกับการแนะนำโปรแกรม Utility สำหรับซ่อมแซม System File ของ Windows ซึ่งสามารถทำได้ด้วยตัวเอง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชม แล้วก็ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการกดติดตาม eaksamwa ด้วยนะครับ สวัสดีครับ